การปรับขนาดของรูปภาพ เมื่อนักเรียนนำรูปภาพมาวางในเว็บแล้ว หากขนาดไม่เหมาะสม เช่น รูปมีขนาดใหญ่หรือเล็กเกินไป นักเรียนสามารถปรับขนาดรูปภาพเพื่อให้มีขนาดพอดีกับหน้าเว็บที่ต้องการ โดยคลิกเลือกรูปที่ต้องการปรับขนาด คลิกเมาส์ที่ขอบของภาพ เพื่อทำการย่อขยายรูปภาพปรับสัดส่วนตามที่ต้องการ หรือให้นักเรียนปรับค่าตัวเลขขนาดของภาพ ในส่วนของ Property Inspector นักเรียนก็จะได้รูปภาพที่มีขนาดตามต้องการ ต่อไปการจัดวางรูปภาพ เมื่อได้รูปภาพตามขนาดที่ต้องการแล้ว นักเรียนสามารถจัดวางรูปในลักษณะต่างๆ เช่น ชิดซ้าย ตรงกลาง หรือชิดขวา โดยขั้นตอน มีดังนี้ ให้นักเรียนคลิกเลือกรูปภาพที่ต้องการจัดรูปแบบ ในส่วนของ Property Inspector นักเรียนสามารถเลือกจัดรูปชิดซ้าย ตรงกลาง หรือชิดขวาได้ตามที่นักเรียนต้องการ เมื่อนักเรียนได้ตำแหน่งของรูปภาพที่ต้องการแล้ว นักเรียนสามารถใส่กรอบให้กับรูปภาพได้ โดยคลิกเลือกรูปที่ต้องการใส่กรอบ ในส่วนของ Property Inspector ช่อง Border ให้นักเรียนใส่ค่าความหนาของกรอบรูปได้ตามต้องการ อย่างเช่น ความหนาเท่ากับสอง นำเมาส์มาคลิกที่ว่าง นักเรียนก็จะได้รูปที่มีขนาดกรอบรูปตามที่ต้องการ